ติดกลัวไปไม่ทัน เชียงใหม่ร้อนไหม ร้อนแต่ก็ไม่ร้อนเท่าคนไลฟ์ครับ <sighs> ล้อเล่นล้อเล่น แซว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  อ้าวคนเริ่มหายไปแล้วแปลว่ากลับไปทำงานกันแล้วใช่ไหมเมื่อกี้ มีแผนไปเที่ยวไหนบ้างเหรอ มีแผนไป ก็จริงๆคิดว่าครั้งนี้ที่มา ตั้งใจจะมาเที่ยวแถวย่านนิมมานครับ แล้วก็ไปแถวๆในเมืองเนี่ยแหละ อาจจะมีวันหนึ่งที่ไปแบบพวกม่อนปะเขาเรียกม่อนดอย ถ้ามีโอกาสจะหาวันไป เดี๋ยว3 โมงก็ต้องเข้าไปคุยงานแป๊บหนึ่ง ขอบคุณครับ ใช่ครับ คิดว่าอยากไปม่อนกุเวนมาก ตอนนี้แบบกำลังแมสเลย ไม่รู้ว่าคนเยอะไหม ถ้าไปแล้วแบบจะได้แบบเข้าไปเลยไหม โห ขอบคุณมีกอล์ฟมากนะครับเช้านี้ ผู้สู้ชีวิต ขอบคุณมากครับ แต่ว่าไม่เป็นไร ผมรับดอกไม้มา2 ดอกแล้ววันนี้ <laughs> รับแทน รับแทน
ช่วงนี้เธอเคยข้างฉันเรื่องนั้นก็เสียกัน
นี่ ได้ครับ อยากใส่ด้ายแดงอ่ะ ยังไม่ชัวร์เลยครับว่าจะกลับวันไหน แต่อยู่หลายวันอยู่ครับ เพราะว่าก็อาจจะมาทำงานด้วย แล้วก็อาจจะแวะไปสถานที่เที่ยวหลายๆที่ในเชียงใหม่ เพราะว่าไม่ได้กลับนานมาก ที่จริงก็ไม่ได้กลับนานขนาดนั้นนะ แต่ว่าหมายถึงว่าในช่วงที่เราไม่ได้กลับแค่เดือน2เดือนเนี่ย สถานที่เที่ยวใหม่แบบเยอะมากๆ ที่เราไม่เคยไป อะไรใหม่ๆ ก็เลยอยู่ต่อแป๊บนึงขอบคุณครับไม่เป็นไรครับมีเดินทางปลอดภัยนะครับ พรุ่งนี้เซ็นเฟสนะทุกคน ฮึบ มากันเยอะๆ รอเจอทุกวันเลยครับ ไม่ใช่แค่วันที่26ตกคนไม่เก่งอะดี แต่ว่ามากันเยอะๆนะ
เธอจะจางหมดทางจะรักกันไหมมันก็สายไปทำบุญไม่ถึงไม่พอจะรักเธอไว้รักมันแพ้ทางไกลแล้วมันก็สายเกินไปจะตามความฝันดินแดนที่
ชื่อนินครับ
ทำบุญเท่าไรก็ไปไม่ถึง
ชื่อนิน นินที่แปลว่า ง่วงนอน <laughs> อุ้ย น้ำมูกไหล เป็นหวัด โอ้โห จริง นึกถึงตอนสงกรานต์เลย ตอนนั้นสนุกมาก คิดถึงครับ คิดถึงไอ้อ้วน2ตัว เดี๋ยวกลับบ้านจะแวะมาถ่ายให้ดู โอเคไหม มูมินกับนามิเมียว ตอนนี้น่าจะโตแล้ว เดี๋ยวแอบเอามาสปอยให้ดู ใช่ จะไปจกพุงเพราะเราจกตุ๊กตามานานแหละ ถึงเวลาต้องไปจกไอ้อ้วนของเรา สวัสดีครับ มีส้ม คิดถึงเหมือนกันครับ ตอนนี้เจ้าของแมวก็กำลังจะอ้วนเท่าแมว อ่ะ ต้องมีตัวที่3 แต่ว่าอะไรรู้ไหมทุกคน ทุกคนจำตอนที่พี่ภูมานอนบ้านนินได้ไหม ที่นินเคยเอาแมวแบบที่เป็นตัวหางกุดอะ แมวจรที่มาอยู่ในบ้านให้ทุกคนดูอะ ที่เป็นเหมือนกับเขาเรียกว่าลายอะไรนะ สลิมปะ ลายสลิม ลายแบบลายเสือ ใช่ ลายสลิด สลิดไม่ใช่สลิม เออ ลายสลิด ลายสลิด โอเคครับ ลายสลิด ใช่ ตัวนั้นแหละ คือก็มาอยู่ที่บ้านแล้วแบบ ก็มาบ่อยอะ แต่ว่าบ้านผมจริงๆก็ ผมก็เลี้ยงแมวอยู่แล้วนะ เลี้ยงแมวไว้2ตัว ขอบคุณครับ ขอบคุณสำหรับใจส้มนะครับ ผมเลี้ยงแมว ไว้2ตัวแล้ว แต่เลี้ยงไว้บนบ้านชั้น2แล้วก็เลี้ยงสุนัขแบบพันธุ์ดุๆเลยอะ ตัวใหญ่ๆ ลาบราดอร์ผสมบางแก้วเงี้ย ไว้ชั้น1 ซึ่งถ้าแมวจรมาอยู่บ้านอะ ผมก็กลัวแบบเป็นอันตรายกับแมวจรไง กลัวน้องไม่ปลอดภัย แต่ว่าทุกคนรู้ไหมว่าแมวตัวเนี้ยเหมือนกับว่า น้องหมาของผมอะไม่ทำอะไรแมวเลยอะ จนกระทั่งมารู้ว่า แมวสลิดใช่ไหม แมวสลิดตัวนี้ท้องทุกคน ท้องลูก3ตัว ตอนนี้ก็เลยเท่ากับว่าเลี้ยงแมวไว้ทั้งหมด 6ตัวทุกคน 6ตัว เลี้ยงแมว6สุนัข1ครับ เต็มบ้านเลยตอนนี้ เดี๋ยวถ้ากลับบ้านจะถ่ายมาให้ดูว่า ลูกของ สลิดกุด สลิดหางกุดหน้าตาเป็นไง เดี๋ยวจะ ถ่ายลงแอปดำให้ดู ยังไม่ได้ตั้งชื่อเลยเนี่ย รอทุกคนมาช่วยตั้งอะ แต่ว่าจะตั้งยังไง เพราะหน้าตาเหมือนกันทุกตัวเลย ทั้ง3ตัวเลยอะ สีแบบสีเดียวกันเป๊ะ แต่ว่าพ่อผมอะบอกว่าอะไรรู้ปะ พ่อผมสังเกตมา แล้วก็บอกว่าเนี่ย3ตัวเนี่ย มันกับว่าหางจะยาวไม่เท่ากัน จะมีหางยาวที่สุดคือยาวแบบประมาณนี้ แล้วก็หางยาวปานกลาง แล้วก็หางสั้น ซึ่งก็ต้องแบบ จะตั้งชื่อไง ตั้งชื่อเป็นแก๊งส้มไหม เป็นน้องแมวสีส้มด้วย ไม่รู้ในโทรศัพท์มีรูปอยู่หรือเปล่านะ เดี๋ยวหาให้ดู เพราะเธอหรือเปล่า เอ้า หาไม่เจอ ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร เดี๋ยวรอไปถ่ายของจริงให้ดูแล้วกัน เปิดฟาร์มแมว เปิดฟาร์มแมวได้ไง เพราะว่าเราก็เป็นแมวเหมือนกัน แมว
และในตอนนี้ ก็ยังไม่เข้าใจ เพื่อนฉันคนนี
ไม่ค่อยขี้อ้อนครับแต่ว่าพรุ่งนี้มาเร็วๆนะครับ
้ ว่าเธอ ถ้าฉันรักจะผิดไหม ถ้าบอกรักกลัวเธอจะเปลี่ยนไป
ลาย
ต้อง
แมวตัวนี้ ลายเธอจนตั๊ก
ใจเก็บมันไว้ กลัวเธอหลบสายตา กลัวเธอหลบหน้า กัน กลัวเธอจะโกรธ
งงดิ เอ้าไม่มีใครแก้ให้ด้วย
สนใจ กลัวเธอ
หรือว่าเน็ตผมไม่ดีเนี่ย
รู้
งงเลย
กลัวเธอจะหนี ไป กลัวเธอจะ
เอ้าทำไมบอกลายเธอจนตักแล้วเงียบเลยอ่ะ
กลัวเธอจะ
<laughs> เฮ้ย ฮัลโหล ฮัลโหล เน็ตฉันยังไม่หลุดหรือเปล่าเนี่ย นี่ ใช่แล้ว โอเค โอเค เช็คเน็ต เช็คเน็ต แกล้งถาม แกล้งถาม เช็คเน็ตเฉย
ว่าฉันนั้นมีใจ ก็แต่ ไว้ ถ้าเธอไม่มีใคร แต่เธอรักจะผิดไหม
ๆเสื้อเหรอครับ
ถ้าบอกรักกลัวเธอจะเปลี่ยนไปฉันต้องทำ
อ่า หอมแบบ
คงต้องทำใจเก็บมันไว้
หอม
กลัวเธอ
หอมแบบกลางๆอะ
ตา
หอมแบบหอมอยู่อะหอมอยู่ หอมอยู่
กลัวเธอจะโกรธฉันกลัวเธอไม่สนใจ กลัวเธอไม่พูดจากลัวเธอจะหนี ไป กลัวเธอจะใจร้ายกลัวเธอจะ
หอมอยู่ แต่เนี่ยหอมมาก
ฉัน ไม่รักเธอ
จะมีซีรีส์อีกไหม ก็ต้องรอติดตามครับ แต่ว่า จริงๆ สปอยไม่ได้ตอนนี้ ต้องรอติดตาม แต่คิดว่าภายในไตรมาสของสิ้นปีนี้เราจะมีอะไรให้ทุกคนได้เห็นมากขึ้น คิดว่านะ อาจจะได้เห็นหลายๆหลายๆแบบ หลายๆ part มากขึ้น ใช่ หวัดดีเจ้า หวัดดีครับ ฝากเนื้อฝากตัวตัวเจ้า พรุ่งนี้แวะมาหาได้นะเอื้อย เจอกันนะ พรุ่งนี้ มีคนไปนวดอยู่ครับ นวดหลัง
ที่รักเธอ ที่จะไป
พูดเหนือกับเพื่อนที่อยู่บ้านแบบบ้านที่โตมาด้วยกันน่ะ แต่ว่าพอไปอยู่โรงเรียนก็เหมือนกับว่า พูดไม่ได้ค่อยได้พูดเท่าไหร่ เพราะว่าโรงเรียนผมเพื่อนๆจะพูดภาษากลางกันมั้งครับ เหมือนส่วนใหญ่เพื่อนก็ไม่ได้เป็นคนภาคเหนือด้วย แต่ผมคือพูดได้ตั้งแต่เด็กเลย
ก่อนเคย
แต่จะพูดแบบตอนเด็กเราก็จะพูดงงๆอ่ะ เพราะว่าพี่เลี้ยงเราเป็นคน พี่เลี้ยงผมตอนเด็กใช่ไหมเป็นคนน่านแล้วแบบสำเนียงเขาจะเป็นเหนือผสมกลางอ่ะทุกคน แล้วเขาเลี้ยงผมมา เขาน่ารักมากแบบคิดถึงเขาเลย
ฉันไป ไม่เหมาะสม น่าเสียดาย
ไม่รู้เหมือนกันครับ อันนี้ก็คิดว่าน่าจะเป็นอย่างนั้นนะครับพี่แอดมิน
ได้แต่ขอ ให้โชคดี ก็ไม่อยากให้ใครเสียใจ
สวัสดีครับ
คำว่ารักจะมีให้ไปไม่จำเป็นต่อกันก็ขอให้
โอเค เดี๋ยวอีกสักแป๊บหนึ่งผมจะไปนอนแล้วนะทุกคน
เข้ามาเหมือนจะมีอะไรฉันว่า
เราต้องพักผ่อนก่อน ไม่งั้นตอนเย็นเราจะตุบ
เกินไปฝากไปบอกเขาที ว่าไม่มีเราต่อไปรู้ตัวดีและเข้าใจ
แต่ว่ากลับมาเชียงใหม่รอบเนี่ย รู้สึกว่าแบบบ้านเมืองเปลี่ยนไปมากเลยอะ คือหรือว่าผมไม่ได้กลับบ้านนานเกิน
เดียวจากนี้ไป ฝากไปบอกเขาเลยว่าฉันไม่เคยกลัวสิ่ง
จริงเหรอ พูดเหนือได้เหมือนกันเหรอ อยู่เจียงใหม่ครับ
ทุกทุกคำที่
เชื่อเชื่อ
กรัก
พูดดีปักหมุดให้
ทุกสายตาที่อ่อนหวาน
ปก
ยิ้มของเธอที่มองฉัน ทำให้ใจหลงไหล ทุกเวลาที่เธอต้องการ
เอาเหรอ
จะยอมให้เธอ
จริงเหรอเนี่ยเพิ่งรู้นะเนี่ยว่าเป็น
ไม่ว่า อะไร
สาวเจียงไฮ้
และเธอก็หายไป
แต่ว่า
ไม่เคยใส่ใจ
เราก็มี แบบมีญาติที่อยู่เจียงไฮ้เหมือนกันนะ
บอกว่ารักรักฉันก็หกทั้งนั้น
อยู่แถววัดขาวๆอ่ะ
วันนี้ทุกอย่างฉันรู้ทันเธอกลับเอาถ้อยคำ
วัดร่องขุ่น
ทำร้ายใจรู้ฉันรู้ตัวเกือบจะสายความหมายของเธอว่ารักเป็นเพียงแค่การหลอกใช้กันฉันจะทนไม่ไหว
หมูทอดเจียงไฮ้เหรอ
แล้ว
อืมไม่เคยไปกินแต่
ฉันรักเธอยิ่งกว่าใคร
ต้องไปแหละ
แค่หัวใจที่ใฝ่
ใช่ครับ
หา ไม่รู้เลยที่ผ่านมา
เนี่ยเดี๋ยวจบเพลงนี้จะไปแหละทุกคน
เธอหลอกใช้
ผมจะแอบงีบนอนแหละ
เพราะแค่คำว่ารักคำเดียว
รอคนนวดเสร็จมาปลุก ไปทาอ้าว
ทำให้เราเจ็บช้ำใจ
ไปไหนสักที่หนึ่งเนี่ยแหละไม่บอกหรอก
และต่อจากนี้ไป คือคำบอกลา บอกว่ารักรักฉันก็หกทั้งนั้น
ได้ครับพี่หมูหมู
วันนี้ทุกอย่างฉันรู้ทันเธอกลับเอาถ้อยคำ
โมโม
ทำร้ายใจ
<laughs>
รู้ฉันรู้ตัวเกือบจะสายความหมายที่เธอรักเป็นเพียงแค่การหลอกใช้กัน
บอกไม่ได้บอกไม่ได้แต่พรุ่งนี้บอกได้ว่าอยู่ที่ไหน
คำว่ารักกันเธอกลับมาทำลายฉันคำว่ารักกันเธอกลับเอาคำนั้นทิ่มแทงหัวใจ
ขอบคุณครับ จริงเหรอ อ่ะให้รางวัลให้ เดี๋ยวให้หัวใจคืน แป๊บนึงขอหยิบมา ชุบ บายบาย รู้ได้ไง รู้ได้ไงเนี่ย อ๋อรู้แล้วก็อยู่ตรงนี้ใช่ไหม
มีเพลงเพลงหนึ่งที่เคยร้อง
มันไม่ใช่โซนของผมนะครับตรงนั้น
แต่ไม่รู้ว่ายังจำได้หรือ
มันเป็นโซนของ คนอื่นครับ
วันและเวลาจะเปลี่ยนหมุนและเวียนไป แต่ใจความในเพลงนั้นของเรา
มันเป็นโซนของคนที่แบบไม่ค่อยดูแลเรื่อง
ยังคงเฝ้าย้ำพูดถึงความรักที่ลึกซึ้ง
แบบความสะอาดเท่าไหร่
และยังคงตรึงในหัวใจนานแค่ไหน
เอาอะไรไงเดี๋ยวไม่เป็นไรเดี๋ยววันนี้ไปหาซื้อรองเท้าสีขาวก่อน
เหมือนวันแรกที่เรา เจอกัน
ไปหาซื้อนันยางสักหนึ่งคู่
เพลงรักนี้เป็นของขวัญให้เธอได้รับได้รู้ว่าใจของฉันแม้คืนวันจะเปลี่ยนแปลงสักแค่ไหน
นั่นน่ะ ใช่ ผ้ากันเปื้อนอะได้คืนแล้วแต่ว่าไม่รู้ว่าได้ซักไหม
แต่ใจของฉันที่รักเธอนั้นต่อให้ต้องลงนรกหรือขึ้นสู่สวรรค์ฉันก็จะไม่มีวันมอบให้ใคร
ไม่เขาเป็นหมอนอะแบบหมอน อันนี้ไงทุกคน หมอนโรงแรมอะหมอนสูงอะที่เขาวางสองอัน
จะมีเพียงเธอแค่เพียงคนเดียว และจะมีแค่เธอเธอแค่เพียงคนเดียวและ
ผมชอบนอนหมอนสูงผมปวดคอ
จะเป็นเพียงคนเดียวเสมอไป
แบบนอนนานๆจะเมื่อย
ที่ฉันฝากชีวิต ทั้งหมด ไว้ โดยไม่มีวันทวงกลับคืน
จริง
อืม โอ้ การ
ตอนแรกอะคิดว่าอะไรรู้ไหมทุกคนคือกะแบบ
เวลาที่เปลี่ยนหมุน
จะไลฟ์สดนอนเลยแบบตั้งไว้แปะแป๊บแล้วก็แบบ
จะทำให้หัวใจใคร
นอนหลับไปเลยตื่นมาก็ดูว่าแบบ
ตาย
เออ
ไม่ว่าเวลาจะเปลี่ยนหมุน
เป็นยังไงรอคนมาปลุกว่าไลฟ์จบแล้วหรือว่าปล่อยให้มันแบบตัดเองเลยแต่ก็
ใจความในเพลงนั้นของเรา
ไม่เป็นไรนั่งคุยกันเดี๋ยวค่อยไปนอนทีเดียว
ก็ยังคงเฝ้าย้ำพูดถึง
Hi
ความรักที่ลึกซึ้ง
คุณ
และยังคงตรึงในหัวใจนั้นแค่ไหน
OAIX หยองลินนะครับ
ก็เหมือนเก่า เหมือนวันแรกที่เรา
จริงเหรอไม่ได้ไม่ดีมั้ง
เจอกัน
ถ้าไลฟ์ก่อนนอนอาจจะพอได้ แต่วันนี้อาจจะพักผ่อนเร็วหน่อย
เพลงรักนี้เป็นของขวัญ
เพราะว่าตื่นเช้าสุดๆวันนี้
ให้เธอได้รับได้รู้หัวใจของฉันแม้คืนวันจะเปลี่ยนแปลงสักแค่ไหน แต่ใจของฉันที่รักเธอนั้นต่อให้ต้องลงนรกและขึ้นสู่สวรรค์ฉันก็จะไม่มีวันมอบให้ใคร
ได้ครับ อ่ะให้อีก3 นาทีแล้วเดี๋ยวจะไปนอนละจริงๆสู้ๆครับรอหั่นผักแล้วเนี่ย
จะมีเพียงเธอแค่เพียงคนเดียวและจะมีแค่เธอเธอแค่เพียงคนเดียวและจะเป็นเพียงคนเดียวเสมอไป
โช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  รอหั่นผักหั่นครัว
ที่ฉันฝากชีวิต ทั้งหมด ไว้ โดยไม่มีวันทวงกลับคืน ฉันขอใช้ช่วงเวลาทั้งชีวิตที่ฉันมี
แป๊บนึงนะทุกคน
โอ้
ตอนนี้
โอ้
รู้สึกว่าตาใกล้จะปิดแล้ว
ฉันขอใช้ไปกับเธอ กับ
จริงเหรอเซนเฟสยุงเยอะมากเหรอ
เธอคนนี้
ขอบคุณครับ ขอบคุณครับมีกอบ
เก็บเพลงรักนี้
ผมไม่มีขาตั้ง
ให้เธอได้รับได้รู้ใจของฉันแม้คืนวันเปลี่ยนแปลง แค่ไห แต่ใจของฉันไว้
เพลงหวาน แต่ก็ไม่หวานเท่าคนพิมพ์หรอกมั้ง
บนสวงสวรรค์ฉันก็จะไม่มีวันมอบให้ใคร จะมีเพียงเธอแค่เพียงคนเดียวและจะมีแต่เธอเธอแค่เพียงคนเดียวและจะเป็นเพียงคนเดียวเสมอไป
เออ
ที่ฉันฝากชีวิต ทั้งหมดไว้
ง่วงง่วง
โดยไม่มีวันทวงกลับคืน ฉันขอมอบชีวิต ทั้งหมดไว้ ฝากให้กับเธอ เพียงผู้เดียว
แป๊บนึงนะขอปรับสายตาแบบ
อยู่ในทุกช่วงเวลา
เราจะฟังเพลงที่แบบง่วงๆไม่ได้ตอนนี้ ไม่งั้นเราจะหลับ Hello Neil, I love you series. Thank you so much for watching Flirt Milk the series and I hope you enjoy and you can follow any every
ทุกวันนี้ฉันยังรู้สึก อยู่ทาง
โอ้ยเริ่มร้อนแล้วทุกคน
เร็วสักแค่ไหน ก็ตามไม่เคยทัน
หมอลำเลยเหรอ
ยิ่งเดินทางไกล เท่าไหร ยิ่งเห็นว่าเขายังอยู่ ในใจเธอ
ได้เลยครับ
ยัง
โอเคไม่มีทุกคนเดี๋ยวผมจะไปนอนก่อนแล้วนะ
พ้นไปนานเท่าไรแต่ รับรู้
ตีปิงปองกันครับ
เขา
ใครอะ
เป็นเหมือนทุกสิ่ง
น่าสนใจนะอยากไปตีเหมือนกันนะ
บางครั้งใจ
ไว้ถ้ามีโอกาสนะจะกลับไปเล่น สนุกสนุกไม่ได้แบบ คาดหวังแชมป์อะไรแหละ
โปรดฟังหน่อยได้ไหมสิ่งเดียวที่
ขอบคุณครับ ได้เดี๋ยวถ้าขอเคลียร์ทีละแบบstep ก่อนนะทุกคนแต่ว่าปิงปองอ่ะคิดว่าจะลงให้ทุกคนมาดูแน่นอน ขอไปซ้อมก่อน
กันแค่สักครั้ง
ที่แน่ๆต้องไปเปลี่ยนไม้กับยางก่อน เพราะว่าเก่าแล้ว
แค่เท่านั้น โปรด
โอเคครับเดี๋ยวผมไปนอนก่อนนะครับทุกคน ไป ไปด้วยกันเลย เราเข้านอนกันแหละ ไปปิดไฟก่อน
อย่าง ยังจดจ ยังคงมีความ
และมีคนใส่รองเท้าแตะผมไปด้วยนะทุกคน ผมเหลือแต่บูทเบอร์เริ่มเบอร์เทิมเนี่ยคู่เท่ายักษ์เลยอะ โอเค ใส่ก็ไม่ได้ เพราะว่า <laughs> มันคู่เบอร์เริ่มเกิน
เขายังเป็นเหมือนทุกสิ่งที่เธอมี
โอเคครับ เราต้องบอกว่าอะไรดีทุกคนตอนนี้ Good night ก็ไม่ใช่ Good afternoon เนี่ยคือที่ผมคิดไว้นะว่าผมจะตั้งไว้อย่างนี้ เชื่อไหม ตอนแรกอะ แล้วผมก็จะนอน แล้วก็หลับไปเลย ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณสำหรับใจส้มนะครับ ฮะ แถมเกาหัวตบกันด้วย แถมเกาหลังตบก้นด้วย อ๋อ จริงเหรอ ถึงโรงเรียนแล้วเหรอครับ ถ่ายมาด้วยนะ เอามาให้ดูด้วยพรุ่งนี้ ว่าเป็นยังไงบ้าง บอกป้าวันว่าน้องนีน บอกป้าวันว่าน้องนีนแนะนำมาครับ เผื่อป้าวันจะแถมให้นินครั้งหน้าเยอะๆ อ๋อโรงแรม นึกว่าโรงเรียน ใครที่ไปกินไก่ชีสป้าวัน ใครที่แบบ หรือว่าทุกร้านที่ตามเชฟนินกับเชฟภูไปนะครับ ไปบอกเขาว่าเชฟนินแนะนำมาครับ เพื่อเขาจะแถมให้เชฟนินครั้งหน้า แต่ใครที่อยากชิมฝีมือเชฟนินนะ พรุ่งนี้นะจ๊ะทุกคนมาได้ที่เชียงใหม่ บ๊ายบาย ขอตัวไปนอนก่อนนะ เจอกัน เดี๋ยวถ้าคืนนี้ไหวอาจจะแวะมาไลฟ์ก่อนนอน ในช่องไหนสักช่องหนึ่ง แต่ถ้าไม่ไหวก็ขอไปพักผ่อนก่อนนะ แล้วเจอกันพรุ่งนี้ ยังไงก็ฝากด้วยนะครับ เดี๋ยวถ้าตื่นแล้วยังไงเดี๋ยวจะบอกในแอปดำ โอเคทุกคน เจอกันนอนละ บ๊ายบาย พรุ่งนี้มาด้วยพรุ่งนี้มาด้วยต้องรีบมานะ ห้ามมาสาย จดชื่อเช็คชื่อ บ๊ายบายบ๊ายบาย